กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทั้งหลายครับตอนนี้เราอยู่กับช่องเฮียนนท์คลอง8นะกับ PG Slot นะฮะก็ถ้าสนใจฮะคลิกที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยครับวันนี้ครับผมจะมาเล่นเกมนี้ครับ5 God Beast นะฮะหรือว่า ชื่อภาษาไทยครับ5สัตว์เดรัจฉานนะฮะชื่อโคตรเท่ อ่ะ PG Slot ครับ ถ้าสนใจอย่าลืมคลิกที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับเข้าไปครับก็ก่อนอื่นนะครับเดี๋ยวเรา ดูอันนี้อันนี้คืออะไรไม่รู้เดี๋ยวเราดู info ก่อนเลยครับ info ครับก็ทั่วไปเช่นเคยครับ Y free game ต้อง free game 5 อันนะฮะถึงจะได้12เกม12 free spin อะไรฮะอ่ะมี244ทางนะอันนี้ผมซูมภาพนะมันเลยจะ แคบๆไปต้องขออภัยด้วยฮะคือว่าโอ้ยอด bet สูงสุดแค่900นะฮะก็อ๋อ อันนี้ไม่เยอะครับเท่าไหร่อันนี้ไม่เยอะเท่าไหร่น่าสนใจผมจะเล่นที่75แล้วกันครับหมุน100ครั้งไปครับนี่ครับผมยังพูดไม่จบนะฮะ ไอเนี่ยครับไอยอด bet นะฮะมันคือ 9,000 นะอันนี้ผมซูมภาพเพื่อให้มันเต็มจอนะฮะแต่ว่าผมไม่เห็นนะว่ามันซูมไปเอ้า free game มา เข้าเลยหรือเปล่า เข้าเลยครับโอ้โหแป๊บเดียวครับอันนี้ฮะก็มีให้เลือก หลากหลายเราจะเลือกที่นี่ครับ10หมุน free game เลยนะฮะนี่ฮะคูณ10คูณ15แล้วคูณ30นะแล้วก็อย่างอื่นตามไปครับอ่ะเดี๋ยวเราลองกดเข้าไปดูครับว่ามันจะสุดยอดแค่ไหนครับ วายมาครับ 2,500 เฮ้ย เอาเรื่องแป๊บเดียว 2,500 ไปครับ ไม่ว่ามันจะแตกเยอะแตกน้อยผมไม่สนนะฮะขอแค่กำไรพอนะในการหมุนแต่ละครั้งนะฮะอ่ะ ยังไงสิ เข้าอีกไหม คูณ15ครับ โห 3,500 3,525 ครับ super win เป็น mega win ไหม น่าจะไม่เป็น mega win นะเป็น super win ครับก็โอเคครับสำหรับวันนี้ฮะจริงๆนี่เราก็เลิกได้เลยนะฮะ <laughs> นี่ โอ้โห นี่ครับก็เนี่ย กำไร 2,500 เล่นแป๊บเดียวนะสำหรับผมคิดว่าเลิกได้แล้วฮะ <laughs> ถ้า PG Slot เนี่ยถ้าเกิดว่าเราไปหวังให้มันแตกเยอะเนี่ยอาจจะยากนะผมแนะนำว่าถ้าเราแตกเมื่อไหร่เราเลิกนะครับเราจะได้กำไรนะฮะแล้วเราค่อยกลับมาเล่นใหม่วันหน้านะครับก็ถ้าสนใจคลิกที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องเฮียนนท์คลอง8ด้วยนะครับอ่ะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ PG Slot อย่าลืมไปเล่นกันนะครับแล้วก็เล่นแต่พอดีอย่าเล่นจนหมดตัวนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ